เข้าสู่การ Count Down ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ ท่านรณกิจเอกสิทธิ์ครับท่านรองนายกเมืองพัทยาทำหน้าที่แทนท่านนายกเมืองพัทยา ท่านกรรมการผู้จัดการนะครับแล้วก็คณะผู้บริหารเซ็นทรัลเฟสติวัล ของพัทยาเราทุกๆท่านนะครับ ก็ต้อง กล่าวว่าปีมังกรทอง ที่จะมาถึงของเรานั้น จะเป็นปีที่สดใสมีคุณค่า มากกว่าปีที่ผ่านมานะครับเราผ่านพ้นวิกฤตหลายสิ่งหลายอย่าง วันนี้เราถือว่า เราได้มาถึง สิ่งที่พวกเรานั้นตั้งความหวังไว้คือการ เจริญเติบโตของการท่องเที่ยวเมืองพัทยาของเรา อย่างยิ่งยวดและตลอดไป ครับในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ของปีมังกรทองนี้นะครับผมในฐานะ ผู้แทนนะครับ คณะ ตรงนี้นะครับก็ขออาราธนาคุณพระศรี รัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับดลบันดาลให้ คณะกรรมการบริหารท่าน คณะเมืองพัทยา ผู้พี่น้องสื่อมวลชนรวมทั้งแขกท่านผู้มีเกียรติทุกทุกท่านนะครับที่ได้เสียสละเวลานะครับ มาร่วมเป็นเกียรติและใช้เซ็นทรัลเฟสติวัลของเราเป็นสถานที่ที่มารวมความสุขเพื่อรับขวัญวันปีใหม่ขอให้ทุกท่านที่มาณที่นี้นะครับและสมาชิกโสภณเคเบิลทีวีที่อยู่ทางบ้านนะครับประสบกับความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณคุณชันยุทธเฮงตระกูลนะคะลำดับต่อไปค่ะขอเชิญคุณรณกิจเอกสิงห์รองนายกเมืองพัทยาค่ะกล่าวอวยพรค่ะ
ขอบคุณครับ กราบเรียน คุณชันยุทธ เฮงตระกูลนะครับท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและภริยานะครับแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน แขกผู้มีเกียรตินักข่าวสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนนะครับที่เข้ามาร่วมงานในบริเวณนี้นะครับกับผมในนามของท่านนายกอิทธิพลบุญปลื้มนายกเมืองพัทยานะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับพี่น้องประชาชนที่ท่านนายกเนี่ยติดอยู่ที่แหลมบาลีฮายนะครับไม่นั้นคงได้มาอวยพรให้พี่น้องประชาชนบนเวทีนี้นะครับก็ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ ทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างและก็ขอให้ปลอดภัยตลอดไปครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ค่ะขอขอบคุณนะคะคุณรณกิจเอกสิงห์รองนายกเมืองพัทยาด้วยค่ะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณวรยาจิราธิวัฒน์นะคะอวยพรค่ะเชิญค่ะ
ในฐานะตัวแทนของเซ็นทรัลพัฒนานะคะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านชาวเมืองพัท ยานะคะได้ให้ความไว้วางใจเซ็นทรัลเฟสติวัลแล้วก็มา Count Down ร่วมกันที่นี่นะคะทางเซ็นทรัลพัฒนาก็ขอขอบคุณแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าปีหน้าๆก็จะมา Count Down ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลทุกๆปีเหมือนกันขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอขอบคุณด้วยนะคะคุณวรยาจิราธิวัฒน์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานพัฒนาธุรกิจและบริหารโครงการก่อสร้างนะเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดเอาละค่ะตอนนี้เราเหลือเวลาอีกเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะเราจะมาร่วมนับ Count Down ไปพร้อมๆกันค่ะ ด้านล่างเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เหลืออีกสามสิบวิค่ะ
ด้วยนะครับขอบคุณที่
เดี๋ยวร่วมนับพร้อมๆกันนะคะ
มาเป็นส่วนหนึ่งและก็ขอให้คนไทยทุกคนนะครับมีความสุขในปีหน้าปีมังกรทองต่อไปนะครับ Uh, everyone on behalf of Pattaya please
ขอให้ทุกท่านยืน ขึ้นด้วยนะคะเพื่อ
that uh, we very proud that all of you here
ร่วมฉลองปีใหม่พร้อมๆ กันค่ะ
to show the world that Pattaya is one of the place to show that we as a Thai people to celebrate the New Year uh, celebration. We do hope all the happiness and everything will gonna be better and better. Happy twenty twelve. Thank you very much. ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านนายกเมืองพัทยานะครับต้องขอขอบคุณคุณอิทธิพลคุณปลื้มด้วย และตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะพร้อมกันแล้วนะครับสำหรับการเตรียมตัวนับสู่ปีใหม่ของเรากับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง Happy New Year นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเรียนเชิญทุกท่านชมพลุนะคะที่ทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชนะคะได้มีพลุสวยๆให้ได้ชมเชิญทุกท่านได้ชมเลยค่ะ ค่ะนะคะก็ขอสวัสดีปีใหม่ชาวพัทยาชาวไทยรวมไปถึงชาวต่างชาติทุกท่านด้วยนะคะโอ้โหร่วมเฉลิมฉลองนะก้าวเข้าสู่ปี สองพันสิบสอง ไปพร้อมๆกันนะคะขอเสียง